ฮะ สิเลอ
นี่ เหี้ยนี่ห้อยมัน
เมเมนบ่
ใหญ่นี่ นี่หางมันนี่
เออเมนเลยเนาะ
นี่ห้อยตีนมันนี่เห็นบ่มันขึ้นภู
มื้อนี้เฮา สิลงถ้ำมื้อนี้ ถ้ำบ่อนคือเฮาอยู่นี่แหละเพราะว่าสงเดือนเก้าเดือนสิบที่ค่อยมานี่ ค่อยมีแต่เฮาเฮาแต่ว่า น้ำมันหลายเฮาก็เลยมีฮู้จักว่า หูถ้ำเนี่ยมันไปมงเลยแล้วมีบิงมีเจบ่นะก็เลยว่าสิลงลงเบิ่งมื้อนี้ อึบ หึ หัวหน้าเขาลงทีมลงก่อนเลยเป็นเลย ฮะ
เหม็น
เหม็นเพอ
จัก
เหม็นซาบิงบ่ ไปลงสักลงมึง เหม็นเนาะ น้ำตนตึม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 ในช่วงกันเดือนเก้าเดือนสิบโมงนี้นะ ลงไปนะ เห็นบ่ พูนได้ฮอดผู้ อืม มึงเด้อ พูนได้ ผู้ พูนได้สอดพูนได้ผู้ น้ำมันตนตุ้มตุ้มตุ้มผู้ผู้ สอดพูนได้
มันใช่นี่
อืม
มันไม่เอาโคมมา
เสียงดังบึ้มบึ้มเท่าไดส่งที่มานอนส่งเดือนเก้าเดือนสิบนะ
เออปลาบางเดเวตายบนประคอบนฮะคุโรคุโรอยู่
ตาย ตายบ่
นั่นจ้ะ
ขี้หิน
ว่าเด้อตาป่าตายเชื่อ
คุณนี่
เห็นบ่
นี่ยังมองอ่างนี่คือเรียนนะ
บ่มีนะ
ไม่มีเนาะ
บ่มีบ่มี
ปัส
ผู้คอยสิรอดนะพี่เด้อ
เออ ไปสิเป็นรัดทางไหนเด้อ
โอเค
ไปที่ยังรัดมาทาเด้อ
อึ๊บ นี่รับมองนี่ นี่ ไปมองนี่ มองนี่ ผู้หดพุ่นไหน อืม
มาละ
ฮะ
มาแล้ว
ลาทันลาทาน ปุ๊บ ลาทานพูด
โอ้อานี่ปลาน่ะมาพี่
พูดนะ โอ้ถือ ถือว่าสูงประมาณเมตรหนึ่ง ถือว่ารอดเท่าได้นะ เฮ้ย เฮ้ย พูด พูดนะ อืม พูด ทำอันนี้น่ะ น้ำรอดประมาณหนึ่งร้อยกว่าเมตร จากบ่อนที่ซุ่มเฮาพักบ่อนทำอิฐ ขึ้นทำอิฐแล้วก็จนลงฮอดบ่อนที่เฮาพักบ่อนที่สอง เอาขึ้นมานี่ ขึ้นนี่มานี่ อึ๊บ อ้าวเรื่องต่างรอดมาชิเลอร์เจ้านะ เอา อึ๊บ ชิเลอร์ ฮะ
ดูดิ
พี่บ่ อึบ สิเด้อ
ตัวน้ำลายใช่น้องเฮามาอยู่ในนี่ พอดี
มันไม่ได้มันน้ำลายท่านี้นะ เอามาท่านึงเลย
นักบรรดาน้ำ
โอ้เรียบร้อยเท่าไหร่
พี่ต่อไปเบิ่งดูมีปลาบ่
สิเด้อ
นะ
โอ้โหตัว
เนี่ยหน้านาเขตนะ
มันเป็นอ่าง
นาเขตนะหัวเขตนะ
มันหัวงู
นะ
โอ้ใส่ผักเนาะหนังเนาะ
โอ้
เบิ่งดู
ใส่คักดิ
น้ำกินพอดีคักเลยน้ำกินก็ยังหมดแล้ว
อืม อ๋อน้ำนี่กินได้เลยใส่งาม
กิน อืม กินได้ดิ
มันบิ่งบริคีใส่บ่
ไม่เห็นวิ่งยิงโต
เนาะ
มามาบ้างบ้างบ้าง บ้างบ้างบ้าง มึงเด้อกดโกดหาพื้นพื้นนี้ก่อน มีสองสันเนาะ
มียังมียัง
มีอย่างกระเบื้องเนี่ย
เจ็บปะ
ใช่
ปลาปลาปลา
ฮะ ฮะ ถีสิเด้อ
เสียงเกอร์
นี่
ฮะ สิเด้อ
นี่ เหี้ยนี่หอยมัน
เมเมนบ่
ใหญ่นี่ นี่หางมันนี่
เออเมนเลยเนาะ
นี่หอยตีนมันนี่เห็นบ่มันขึ้นผู้
เออ
เหี้ยมาหากินปลานี่
โอ้
ไอ้พี่เหรอ
โอ้น้ำใสงามมาดิ
เออคักเลยน้ำนี่เนาะที่ปากอะนะ โอ้ โอ้ โห ไปลึกเลยเนาะเฉพาะน้ำมันยังดังช่วงเข้ามาช่วงหน้าฝนนะเนาะ
อืม
อืมเฮาผมเฮาเฮาปานนาข้านพานปะ เฮาข้านเพิ่นขึ้นพูดเลย
อืม
ตัวใหญ่เนาะ
อืม
เบิ่งอ่างนะอีกมันมีปลาเมื่อคืนได้ยินเสียงปลาใหญ่
เออ ถือว่า คันท่าหน้าฮ้อนนี่ครับอยู่นี่เย็นเลยเนาะ
เย็บนี่แม่น น้ำบอม
เออ น้ำงามเลยเนาะน้ำนี่เนาะ
ไฮแลนด์ไฮแลนด์ไฮแลนด์
หึ
จ้ะ
ไฮแลนด์
แล่มเลยตัวเฮนี่แหละแล่มบ่นำมาทางนี้
นี่นี่นี่
หึ แม่นบ่
ห้อยห้อยนี่
หึ
ไม่รู้วะ
หึมึงมาหึ
ผ่านผ่าน
เพิ่มมีเฮาเนาะ
อืม
มีแต่ตัวสัตว์เข้าไป
มีแต่เฮาไว้นะเฮา
อืมมีแต่เฮานี่เข้าไป
อืมจังไรเนาะ
อยู่อยู่หูอยู่เห็นเนาะเฮาก็ได้
เดี๋ยวตีมือ
นะโอ้น้ำนี่เฮาว่าสามารถกินได้เลยนะแต่ปลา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 นี่ ปลาดุก
ใส่ใส่งามมาเลยเนาะ
<laughs> นะ นะ
เออมีถ้ำเนาะฮะนะถ้ำน้อย
งามเลยเนาะน้ำนี่เนาะ
เออ
อืม
<laughs> นั่นปลาซิวกันนะ
กินได้เลยนี่
สบายกินน้ำสะอาดพร้อมนะ
อืม
สะอาดพร้อม
เนี่ยมันเลยมีมีบ่ไม้ตกเชื่อ
อืม
มีใบใหม่ตกทอเหียนะลงเนาะ
อืมเออ
เถาไอ้เหี้ยหาลง
เฮีย ไปไปพี่เอาพี่เลย
ขึ้นได้บ่
คืนได้สบายคืนได้สบาย
ได้ ขึ้น
ตัว
อืม ไป
เย็นไหม
ไป
บ่เว้าแล้วเดี๋ยวเย็นหาทำเถอะ
เย็นโอ้เย็น เย็นเย็น เบิ่งสำรวจก่อน เห็นไหม บ่หับสลดเฮาก่อนเฮายันงูนะ พูดได้
ห้ามตดเด็ดขาด
ฮอด ฮอด <laughs> ฮอดบ่อนที่เฮาพัก บ่อนที่สองผู้ใดทำนี่ได้ พูด อืม พูดได้พูด ฮะ หัวหน้าเอาขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
เห็นละ
ขึ้นก็ขึ้นตอนนั้นเลยสะ นี่ กะมีมีเพื่ออะไรได้ ฮึบ เดี๋ยวเอา พาทุกคนลงหดพุ่นก่อน นี่ นี่ พี่ทำนะ อันนี้เขาใต้หลังถ้ำได้นี่ได้ นี่ ใต้หลังถ้ำอันนี้ก็ถ้ำนี่ นี่ นี่ลงนี้นี่ นี่ ลงนี้ก็นี่ลงนี้ก็ได้นี่ นี่ ฮอนพี อันนี้เรายังโดยที่ เราไม่ได้ตัดต่อได้ นี่ ตรงนี้นี่ นี่ นี่นี่ พี่ พี่
นี่แหละบอลท่าลงนี่แหละเสียงปลา
นี่ มานี่นี่
นี่นี่นี่เสียงปลามึงนี่
หึ
มึงนี่
นี่
เสียงปลา
นี่
เอาป
มานี่นี่ นี่เอานี้นี่ พูดทำนี่กับพูดได้ บอกสองสองมืออีกก่อน พาทุกคนสองสองมืออีกก่อน พู โป โต เบยไอ้พอมพอมงนี่น้ำนี่นางงามหรือมงนี่นะ
มองนี่ไปจักแต่พอป้าเมื่อคืนนี่นะ
เออนี่ โอ
บ่แม่น้อยู่ดิตั้งห้าอีก
บอบอนี่นี่เพิ่มเบิ่งน้ำกันนี่มันมันอาจจะมีสมบัตินะนี่ <laughs> นี่นี่
โอ้ บ่เอาได้สมบัติบ่อยากได้
มุงนี้นี่เป็นบ่อนที่แบบว่า เป็นโพรงทางในและมีน้ำ <laughs> เพราะว่าค่อยเขาทำแต่ละเธอหลายคนคอมเมนต์บอกว่าเอออาจจะมีสมบัตินะจ๊ะ <laughs> ไป <laughs> ผู้ใดผู้
โอ้ยเป็นตาย้าน
เออเป็นญาณแต่ว่าเฮาก็บ่หนะ นำนะนะ
เบิ่งรูปเห็นปลาบ่
ป้าบ่
อืม
มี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 
ใหญ่บ่
มีมี ใหญ่บ่ค่อยเห็นตัวนึงละ อื
ข้อยเหี่ยวงูกลางคืนน่ะเห็นลายโต
ม พี่ลึกหรือเฮาไปเน้อผู้ใดผู้ อุ้ย เฮ้ยเฮ้เฮ้เทสผู้ฮอดผู้ ฮอดผู้ ไปบ่ได้เฮาเฮาเฮาลงพี่นี่เอามอง
ลองใส่
นี่ลงพี่ ไปเบิ่งปลาทำพี่ปลาทำตัวสุดท้ายพี่ นี่
อย่าเย็บจะได้ทำตรงนั้นได้
หืม
ที่เอาอยู่นี่
ไม่ได้เย็บนี่ ตักน้ำบ่ ตักไหมใช่
ได้นะลุงลุงตาอยู่ปุ๊บปะ
ตักก็ได้ไป ไป มีท่านได้สุดได้มีท่านสุดได้ พี่มานี่มันตัวสุดมันอยู่นี่มันนี่
ทำไง
เออใหญ่นี่ สุดท้ายแล้วมันจะนี้ นี่เอานี้มัน นี่ ไปเอาลงเลย นี่
เราไปตักน้ำเลย
เข้าทางน้ำเลยเย็นนี่ อากาศมันร้อนอยู่โอ้ย เอามา ดิ
มันตื้น
เด้ตัวเล็กกันนี่ โอ้ไปเอากระโบยมานำซ้ำเนาะ ไปตักเอา
เออเขาว่ายามแรงถ้าอยู่แบบน้ำเริ่มมีมีน้ำมานุ
อืม
ตามลีกมานะ
ตามลิงมา
อืม
อ๋อคืออยู่ในอันนั้นบ่
เออ
เอาเลยเข้าไปเอาแล้ว ดิ เฮ็ด
โอ้ยเห็นก้นค่อยได้
เออได้เสยเนาะดิได้บักหลายโอ้ยสว่างงามมันน้ำเนาะเฮ้ย
นี่ใส่เทใส่วะ เออ
<laughs> โอ้
ถ้าจะครัวของแท้เลยจริงมีมีจริงจะนี่โลดนี่
อืม เป็นน้ำที่แบบมาจากธรรมชาติเลยเนาะ
อืมอืม
ไปเอามือมานี่อ้อมานี่เอานี่คือป้าทำตัวสุดท้ายนะ อึ๊บ <coughs> นี่ นี่
โอเคละ
นี่ฮะ
ลงมา
เอา บริซอยได้
โอ้ใส่งามแท้น้ำนี่
เออ
น้ำกินได้เลยนี่
อืม
สบายเลย
มันกินเขายังไม่ได้
อืม ไปขึ้นนี่นี่บนพักเขาอยู่นี่นี่ ไปขึ้นเลยไปเลย
เอาแบบเริ่มแบบผจญภัยบ่
อืม มาเลยตรงเลยก็ได้
บอลน้ำดำยังมีน้ำไทยเนาะ
โอ้ ไป ลุยนี่ขึ้นนี้เลย
อืม อืมใกล้เลย
อืม บนเขาอยู่นี่ถึงถ้ำยังบอกอยู่ นี่ นี่ นี่คือบอนที่เขานอนนี่ นี่เรียบร้อยนี่ นอนอยู่กันเทิงถ้ำได้ <laughs> อ๋อมาเนี่ยเขาส่องหามีเห็นงู แต่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกว่า มงนี้มีงูจงอางและงูเหลิม เอ้าไปยังว่าว่าซั่นเขาบอกว่าเขาเคยได้อยู่มงนี้นะ
ต้องซิมเบิ้ง
มื้อนี้ คลิปนี้ ถือว่าเป็นการสำรวจถ้ำกับมีมีวิดีโอที่เล่าเลิงนะแต่ว่าพาทุกคนมาเบิ่งมาซื้อเพราะว่าโซงค่อยมาโซงที่หน้าฝนค่อยหับปากทุกคนว่า
จาง
ค่อยเยอะมาเบิ่งตอนที่น้ำมันแห้ง แต่มื้อนี้ค่อยมาเบิ่งแล้วว่าน้ำมันแห้งแล้ว หูแล้วว่าน้ำมันไปมงเลอน้ำลอดเตอร์พื้น ความกว้างของอันน่ะถ้ำนี้ประมาณว่าเศร้าเมตร
มาได้
ได้
นะ เศร้าเมตรหรือเศร้าไปปลายแต่ว่าความยาวเนี่ยประมาณร้อยกว่าเมตร เป็นเป็นเรื่องที่ธรรมชาติสร้างมาเอาคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้พี่น้องเลยไปก่อนวันนี้บ๊ายบาย หาซื้อหม้อก่อน
เอาใส่แล้ว